สวัสดีครับพี่น้องที่หมู่บ้านปราบกบฏที่เคารพรักครับพี่น้อง ครับวันนี้พี่น้องก็ออกมาร่วมกันอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะ รวมทั้งสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็ดูทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลกทั่วไทยนะครับ วันนี้เนี่ยประชาชนบ้านเมืองเราเนี่ยกำลังตื่นตัวมากนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมพี่น้อง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเห็นใจคนภาคใต้เขาด้วยว่าถึงแม้คนภาคใต้เนี่ยเขาจะมา จากภาคใต้เข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการตื่นตัวทางด้านระบบประชาธิปไตยพี่น้อง นี่คือเขามาเขาเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนในพลเมืองของบ้านเมืองของเรา วันนี้ผมได้ข่าวดีพี่น้องได้ข่าวดีอะไรครับที่มีการประท้วงกันที่นครศรีธรรมราช หมอพวกนั้นยกเลิกหรือเวทีหมดแล้วพี่น้อง เพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะเขาต้องการความสงบในบ้านเมืองใช่ไหมพี่น้อง นี่คืออะไรครับพี่น้องวันนี้มากรุงเทพกัน นายสุเทพเทือกสุวรรณ พาคนเดินทั่วกรุงเทพ พี่น้องถามว่าคนกรุงเทพเขาชอบหรือไม่ชอบ โรงแรมก็ตามพี่น้องห้องอาหารก็ตามเขาด่าลับหลังไอ้พวกนี้ทั้งนั้นพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้องพนักงานเขาจะไม่ได้รับโบนัส พนักงานโรงแรมเขาจะไม่ได้รับโบนัสที่คนเดินไปทั่วแถวสุขุมวิทมีโรงแรมเกือบร้อยสองร้อยโรงแรมพี่น้อง แล้วคุณมาออกตีข่าวทางสถานีวิทยุ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเครือข่ายของเขาทั้งนั้น นั่นคือการโกหกประชาชนเพื่อให้ได้มวลชนพี่น้อง เพราะอะไรครับ นี่คือเขาทำสัญลักษณ์พี่น้อง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ของสัญลักษณ์ ทำไมเขาจึงเอาธงชาติมา นั่นคืออะไรครับความหมายของธงชาติคือความรักชาติเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแปดโมงเช้าเราต้องเคารพธงชาติดึงธงชาติขึ้นถึงสู่เสา หลังจากนั้นหกโมงเย็นก็ต้องเอาธงธงชาติลงกระสู่เสานั่นคือเขาต้องการให้เป็นสัญลักษณ์ในการเกิดชาตินิยมพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ในการทำให้เกิดชาตินิยม นั่นคืออะไรครับเขาใช้เขาพระวิหารที่จะทำให้คนไทยเกิดชาตินิยมไม่ได้พี่น้อง เขาจึงเอาธงชาติตรงนี้มาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้ นั่นคืออะไรครับนี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์ทางด้านจิตวิทยามวลชน ทำไมเขาถึงเอาธงชาติไปล้อมทำเนียบรัฐบาล นั่นคืออะไรครับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องการเมือง คนที่ไม่เคยเข้าใจเรื่องการเมืองเหมือนคนปากใต้ในปัจจุบันนี้ เพราะอะไรคนปากใต้ไม่เข้าใจการเมืองผมไปปากใต้มาพี่น้อง เขาห้ามคุยการเมืองครับพี่น้อง ถ้าคุณคุยการเมือง อันตรายเขาบอกอันตรายเขาไม่คุยพี่น้อง นี่คือเขารับข้อมูลข่าวสารด้านเดียว เหมือนอะไรครับเหมือนบลูทีวีสกายทีวีอะไรต่างๆไม่ว่า ที เอ็น เอ็น ต่างๆนี่ครับเขากำลังมอมเมาประชาชน เขาใช้นักวิชาการพี่น้องเราได้ยินแต่ว่าเขามีศาลเขามีตุลาการพิวัตร คราวนี้เขาจะใช้นักวิชาการพิวัตรพี่น้อง หมายความอะไรสัญลักษณ์ต่อไปคืออะไรพี่น้อง สัญลักษณ์ต่อไปที่เขาพยายามจะทำ คือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยพี่น้อง มหาวิทยาลัยไหนมั่งพี่น้องเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นจุฬา ไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นมหิดลไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงพี่น้องผมศิษย์เก่ารามคำแหงพี่น้อง ผมเรียนที่รามคำแหงผมเป็นศิษย์ของเรียนที่ธรรมศาสตร์ด้วยพี่น้อง นี่คืออะไรครับ คนรามคำแหงส่วนใหญ่ มาจากต่างจังหวัดพี่น้อง เป็นลูกหลานชาวไร่ชาวนา เป็นลูกหลานผู้ไม่มีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยเปิดพี่น้อง ไม่ต้องสอบเข้าพี่น้อง ผมไม่ได้ไปสอบที่ไหนเพราะอะไรพี่น้องต้องมาเรียนที่นี่เพราะมันอยู่ไกลบ้านผมคนแปดริ้วพี่น้องผมเป็นคนฉะเชิงเทราพี่น้อง นี่คืออะไรครับแต่ผมมาอยู่กรุงเทพนานแล้วพี่น้อง ใครที่อยู่แปดริ้วพี่น้อง คุณตบมือให้พลเอกนิพัฒน์ ที่เขากล่าวว่าทหารไม่ปฏิวัตินั่นคือคนแปดริ้วพี่น้อง ท่านนิคมไทยรัชพานิชนั่นจะคนแปดริ้วเหมือนกันพี่น้อง นี่คืออะไรครับเราต้องสู้พี่น้องไม่ต้องกลัวมันพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ การทำงาน ต่างๆในกิจการในบ้านเมืองนี้ เราก็จะได้เห็นแล้วว่า ว่าเขากำลังใช้นโยบาย นักวิชาการพิวัตร มันเริ่มมาจากไหนพี่น้อง มันเริ่มมาจากพวกองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกตก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยชนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องนั่นคืออะไรครับ ใครครับที่เป็นคนนำเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรื่ององค์กรอิสระมา ผู้ดีรัตนโกสินทร์พี่น้อง ใครครับผู้ดีรัตนโกสินทร์ พี่น้องคงรับทราบว่าผู้ดีรัตนโกสินทร์คือนายอานันท์บรรยายชุนพี่น้อง คนคนนี้สำคัญพี่น้องเพราะอะไรครับพี่น้อง เขาเรียกพวกนี้ว่าพวกเทคโนแคก พวกเทคโนแคกคือหมายความว่าเขามีมีทั้งบริษัทมีทั้งกลุ่มทุน เขาก็เอานักวิชาการเหล่านี้นะพี่น้อง ไปขวางอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมหิดลรามคำแหง ธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์เชียงใหม่ทุก ในการประชุมครั้งที่แล้วเห็นไหมครับพี่น้อง ในการประชุมครั้งที่แล้วในการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัย มีใครออกมาพูดพี่น้องจำได้ไหมอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนปัจจุบันนี้ออกมาพูด นักศึกษาเป็นไงครับ ตบมือให้นักศึกษาที่ออกมาชักธงพี่น้อง นั่นคือเขาต้องการอะไรพี่น้องเขาต้องการให้ประชาชนได้รู้ว่านั่นคือสัญลักษณ์ไม่ใช่ของจริงของปลอมพี่น้อง นี่คือนักศึกษาเขาอึดอัดพี่น้อง คณาจารย์เขาก็อึดอัด ธนาคารที่เขาออกมาเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณาจารย์หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนที่ออกมานั้น นั่นคืออะไรครับเขาต้องการทำลายสัญลักษณ์ไอ้พวกนี้ให้หมดพี่น้อง นี่คือจิตวิทยามวลชน ที่กำลังใช้สื่อในการทำลาย ที่หลอกให้ประชาชนเกิดความกลัว ท่านสมัครบอกว่าความกลัวทำให้เสื่อมใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกลัวกับมันพี่น้อง เราไม่กลัวใช่ไหมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องการันตีให้พี่น้องได้แล้วว่าเราไม่กลัวถ้าเรากลัวเราก็ไม่ออกมาไม่เป็นคนเสื้อแดงใช่ไหมพี่น้อง นี่ครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ตรงนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อพี่น้อง เขาเคยใช้อำมาตย์มาครั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง เขาเคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้วในสิบสี่ตุลาหนึ่งหกพี่น้อง วันนี้ผมจะได้อธิบายว่าสิบสี่ตุลาหนึ่งหกเกิดขึ้นเพราะอะไร ท่านปรีดีพนมยงค์อยู่ไม่ได้เพราะอะไรพี่น้อง ท่าน ท่านป.พิบูลสงครามก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้ เพราะอะไรพี่น้องสถานการณ์โลก มันเข้ามาแทรกแซงในบ้านเมืองของเราพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเลยว่า ท่านปรีดีไม่สามารถอยู่ประเทศไทยได้เพราะท่านปรีดีให้การสนับสนุนโฮจิมินห์พี่น้อง ทำไมคนเวียดนามเขาถึงรักคนไทย เพราะอะไรพี่น้องต้องขอตบมือท่านให้โฮท่านท่านปรีดีพนมยงค์พี่น้อง เพราะอะไรครับ ท่านปรีดีต้องการให้เวียดนามเป็นอิสระต่อฝรั่งเศสพี่น้อง หลังจากนั้น หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาเข้ามา มหาอำนาจเข้ามาพี่น้องวันนี้เราต้องพูดเรื่องจริงแล้ว นะฮะ มหาอำนาจเข้ามา ทหารนำ พลเอกป.พิบูลสงครามอยู่ไม่ได้เพราะอะไรพี่น้อง อยู่ไม่ได้เพราะ ตอนนั้นเกิดชาตินิยมขึ้นมาทำให้เราเข้าไปร่วมสงครามกับญี่ปุ่นพี่น้อง ทำให้เราเข้าไปร่วมกับญี่ปุ่น ทำให้เราเกือบจะแพ้สงครามแต่โชคดีมีท่านปรีดีพนมยงค์นะพี่น้อง ที่มีเสรีไทย นี่คือคณะ ปฏิรูปการปกครองบ้านเมืองของเรา ท่านปรีดีมีคุณานุประโยชน์ เพราะอะไรพี่น้อง เพราะท่านปรีดีสามารถถ้าเป็นงัวเป็นควายก็บอกว่าสามารถถอยถอนความเป็นข้าทาสได้พี่น้อง นั่นคือการยกเลิกสิทธินอกอาณาเขตทั้งหมดพี่น้อง ของคนไทยไม่ในเราเนี่ยเสียสิทธินอกอาณาเขตให้กับฝรั่งทั้งหมด เพราะอะไรพี่น้องเพราะฝ่ายอำมาตย์ใช้กฎหมายไม่มีความยุติธรรมกับคนไทยกับคนต่างประเทศพี่น้อง เหมือนกับปัจจุบันนี้ไหมพี่น้อง เหมือนไหมพี่น้อง เหมือนไหมเหมือนใช่ไหมครับ แต่ที่มันมีปัญหาในสิบสี่ตุลา เพราะอะไรพี่น้องมหาอำนาจ ต้องการเข้ามาตั้งฐานทัพในบ้านเมืองของเรา อเมริกันใช้ฐานทัพสิบสี่แห่งพี่น้อง สิบสี่แห่งเข้ามาตั้งไม่ว่าจะเป็นอุตภเปาโคราชอุดร นครสวรรค์ปากใต้ปัตตานี มีทั้งนั้นพี่น้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่พี่น้อง ใช้เงินประมาณหกแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์พี่น้อง เป็นเงินไทยเกือบเท่างบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยในปัจจุบัน พลเอกถนอมกิติขจรพลเอกประภาสจายุรเถียร ท่านไม่เห็นด้วยที่จะให้อเมริกันมาตั้งฐานทัพในบ้านเรา เพราะช่วงนั้นเกิดสงครามเย็น เกิดสงครามเย็นคือสหภาพโซเวียตจีนสนับสนุนเวียดนาม รัสเซียสนับสนุนเวียดนามจีนสนับสนุนลาวสนับสนุนแคนโบเดียตรงนี้พี่น้อง เราก็จะได้เห็นแล้วว่า สหรัฐอเมริกาต้องใช้เราเป็นฐานทัพในการต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นั่นคืออะไรครับนั่นคือคนที่เห็นไม่เห็นด้วยคือชาติชายชุนวันตบมือให้กับชาติชายชุนวันพี่น้อง คนที่เห็นด้วยครับพี่น้อง มีใครครับที่เห็นด้วย ทำไมเหตุผลที่จอมพลถนอมกิติขจร ไม่เห็นด้วยกับทางด้านกลุ่มอนุรักษ์นิยม เพราะอะไรพี่น้องเพราะจะเกิดสงครามใหญ่ในอินโดจีนพี่น้อง นั่นคืออะไรครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเข้ากลับมา แต่ทำยังไงเขาทำยังไงพี่น้อง นี่คือนักวิชาการก็บอกว่าโมเดลสิบสี่ตุลาพี่น้อง ทำไมครับโมเดลสิบสี่ตุลาแต่เขาในรัฐบาลถนอมเป็นรัฐบาลเผด็จการ ซึ่งในรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลอะไรพี่น้อง เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยพี่น้อง เพราะฉะนั้นการปลุกนักศึกษาการปลุกคณาจารย์ขึ้นมาต่อต้าน ต่อต้านใครครับ ต่อต้าน ถนอมกิติขจรเป็นความชอบธรรมไหมครับพี่น้อง เป็นความชอบธรรม แต่วันนี้คนไทยต้องได้รับรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ในสังคมไทยนี้เขาเขียนประวัติศาสตร์ไม่ให้คนไทยอ่านพี่น้อง นั่นคือกฎ ประวัติศาสตร์เพื่อไม่ให้คนไทยได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก เพราะฉะนั้นนายธีรยุทธ์บุญมี นายธีรวุฒิบุญมี แล้วก็อาจารย์นีด้า ที่ออกมาโพเพโพเพนั่นแหละพี่น้อง ที่เถียงกับท่านสุขุมนวลกุล บอกว่าเอานะ ยึดเข้ามา ยึดเอาอำนาจมา เดี๋ยวรู้เองเปิดสภาสภาประชาชนเดี๋ยวรู้เองสามารถจะควบคุมได้นั่นคืออะไรครับเขากล้าพูด กล้าพูดว่าจะเอาทหารมาคุมประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนพี่น้อง ถามว่าพี่น้องยอมหรือไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหมพี่น้อง นั่นคืออะไรครับนี่คือโมเดลสิบสี่ตุลา เพราะอะไรครับพี่น้องตรงนี้ที่ผมเอามาพูดเพราะวันนี้กำลังใช้โมเดลนี้ ผมอยากเตือนนักศึกษาไว้ว่า นักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆที่คุณกำลังยืนอยู่นั้น เหตุการณ์หลังสิบสี่ตุลา หกตุลาอะไรเกิดขึ้นพี่น้อง หกตุลาอะไรเกิดขึ้นเขาล้อมปราบนักศึกษาที่มหาลัยธรรมศาสตร์ทั้งหมดพี่น้อง คนที่ไม่ตายคือธีรยุทธ์ คนที่ไม่ตายคือสมบัติธัญญาวงศ์พี่น้องมันไม่ตาย เพราะอะไรครับอำมาตย์เขาใช้พวกนี้ทำงานพี่น้อง นี่คือคนที่บริสุทธิ์อย่างท่านจาตุรงค์ฉายแสง อย่างท่าน อย่างท่านที่อยู่ขอนแก่น ท่านไกรสอน อดิศรนะครับอดิศรแล้วก็อีกหลายท่าน ที่ออกไปต่อสู้นั่นคือเริ่มแรกของฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่จากต่างจังหวัดต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจพี่น้อง ตบมือให้เขาหน่อยพี่น้อง วันนี้เราต้องเคลียร์ เคลียร์ประวัติศาสตร์ให้หมดเพราะอะไรครับ ถ้าเราเข้าใจเราจะได้อยู่ยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่ฝ่ายอำมาตย์เขากำลังเดินอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรากำลังต่อสู้นี้เราต้องเรียนรู้จากพวกสิ่งเหล่านี้ เราจะได้เห็นเลยว่าทำไมเขาถึงปฏิวัติพลเอกชาติชายชุนวัน เพราะอะไรพี่น้องเขาปฏิวัติชาติชายชุนวันเพราะชาติชาย เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าพี่น้อง พลเอกชาติชายในปีสามสี่ สามหนึ่ง สามสอง ตรงนั้นพลเอกชาติชายได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองของเราเป็นมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าต่อจากท่านชาติชายคือใครที่โดนปฏิวัติพี่น้อง ท่านทักษิณชินวัตรที่เป็นพลเรือนพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้องเขาถึงปฏิวัติท่านทักษิณ รวมถึงท่านยิ่งลักษณ์ แต่วันนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่าโลกมันกำลังเปลี่ยน โลกมันกำลังเปลี่ยนเพราะสหรัฐอเมริกาในสมัยก่อนที่ผมพูดเรื่องเศรษฐกิจบ่อยๆ สหรัฐอเมริกาในสมัยก่อนเศรษฐกิจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อเมริกาพี่น้อง แต่ในปัจจุบันหลังปีห้าหนึ่งพี่น้อง ที่ไอ้พวกพันธมิตรมันเข้าไปยึดรัฐบาล นั่นคือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาพังพินาศหมดแล้วพี่น้อง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของโลก หลังจากนั้นประธานาธิบดีจอร์จบุช ทางถอยกำลังทหารออกจากอัฟกานิสถานออกจากอิรักออกจากทั่วโลกทั้งหมดเพราะอะไรพี่น้อง ไม่มีเงินพี่น้อง ทำไมนายกยิ่งลักษณ์ถึงอยู่ได้พี่น้องเพราะอะไร เพราะอเมริกาต้องการให้ยิ่งลักษณ์ทำการค้าเสรีคือฝ่ายประชาธิปไตยนั่นเองพี่น้อง นี่คือความเปลี่ยนแปลงเหมือนพี่สักครู่ที่พูดไป นี่คือสัญญาณบ่งบอกแต่พี่น้องเราก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจมหาอำนาจได้ นั่นคือเขาอาจจะเข้าข้างทางนี้เพื่อผลักให้พี่น้องคนไทยฆ่ากันเองก็ได้พี่น้อง นี่คือเราเป็นคนไทย เราต้องตามสถานการณ์ให้ได้ เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะเราต้องรักษาความเป็นไทยว่าคนไทยนี้เราต้องเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ให้ใครลากไปมึงดันหลังกูกูต่อยมึงมึงเตะกูนี่คืออะไรครับ นี่คือความหายนะกำลังคืบคลานมาเหมือนไก่ในสุ่มพี่น้อง วันนี้อยู่ดีเขาก็เอามาเชือดคอซะพี่น้อง และพี่น้องต้องการเป็นไก่ในสุ่มไหมพี่น้อง วันนี้ยุทธศาสตร์นี้ เขาทำโมเดลสิบสี่ตุลาไม่ได้ เพราะอะไรครับทั่วโลกเขาไม่เอา ทั่วโลกเขาไม่เอาพี่น้องห้าสิบประเทศเขาไม่เอา ถ้าเขาเอาเป็นยังไงครับพี่น้อง เศรษฐกิจในยุโรปในอเมริกา ในยุโรปคนตกงานประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนจบใหม่นักศึกษาจบใหม่ตกงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่อุตส่าห์ส่งไปเรียน สหรัฐอเมริกา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนต้องพึ่งคูปองอาหารพี่น้อง สี่สิบล้านคน หมายความอะไรครับต้องขอเงินจากรัฐบาลขอคูปองจากรัฐบาลเพื่อประทังอาอาหารให้กินไม่งั้นอดตายพี่น้อง นี่คืออะไรครับพี่น้องผมต้องให้พี่น้องวันนี้ผมถึงบอกว่า ยิ่งลักษณ์ทักษิณทำได้ดีอยู่แล้วพี่น้อง คนไทยมีกินอยู่เรานึกอยากจะกินอะไรเราก็กินได้ แต่วันนี้มันมีพวกมารวิสัยทัศน์มันไม่กว้างพี่น้อง มันต้องการทำลายหัวใจคนทั้งประเทศโดยขยมที่กรุงเทพมหานคร สุดท้ายพี่น้องยุทธวิธีเขาจะทำยังไง หนึ่ง เขามีที่โมเดลที่นครศรีธรรมราช นั่นคือโมเดลตรงนั้นก็สร้างความเสียหายเผารถตำรวจได้มากมาย เขาทำให้เรียกร้องค่าสวนยาง ราคายางรัฐบาลก็ให้ ให้ทุกอย่าง แต่มันบอกว่าต้องหนึ่งร้อยยี่สิบสุดท้ายรัฐบาลทำไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นคือรัฐบาลก็ทำไม่ได้ แต่มารับจำนำข้าว นายกยิ่งลักษณ์บอกหมื่นห้า นายกยักษ์มาเป็นหมื่นสาม ประชาธิปัตย์กระโดดเข้าไปงัดทันที บอกว่าเขาสนับสนุนชาวนาเป็นหมื่นห้าเห็นไหมมันตลบตะแลงไหมพี่น้อง นี่คืออะไรครับนี่คือความตลบตะแลงแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องข้าวเป็นพิษมันบอกว่าข้าวไปส่งเมืองนอกไม่ได้กินแล้วตาย วันนี้มันก็บอกอีกแล้วกฎหมายนิรโทษกรรมออกมามันก็ไม่เอาอีกเห็นไหมครับมันหาเรื่องจนได้เรื่องนะพี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือยุทธศาสตร์เขาไม่ต้องการอะไรเขาต้องการล้มรัฐบาลอย่างเดียว แม้แต่เพื่อนผมก็ตามออกไปเขาต้องการเขาไม่เข้าใจในระบบรัฐสภามันก็กล่าวหาเขาว่า มันก็กล่าวหาเขาว่า ลักหลับเห็นไหมครับวาทกรรมแต่ตัวเองมันก็ทำมาก่อนเห็นไหมครับนี่นะครับแล้วหลังจากนั้นกฎหมายต่างๆกฎหมายมันก็บอกว่าเป็นกฎหมายการเงินทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้เซ็นถ้านายกยิ่งลักษณ์เซ็นนั่นคือเป็นกฎหมายทางด้านการเงินสามารถสามารถอะไรครับสามารถคืนเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านให้แก่นายกทักษิณได้ นั่นคือมันหลอกลวงประชาชน วันนี้มันมีมันมีอะไรครับมันมีวัฒกรรมใหม่ ที่หลอกลวงใครครับที่หลอกลวงทางด้านกฎหมายมันบอกว่า รัฐบาลไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญพี่น้อง พี่น้องครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ในการแก้กฎหมายกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น กับกฎหมายพรบนั้นมันต่างกันพี่น้องวันนี้ผมอธิบายอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออันนี้เป็นจุดเมนใหญ่ที่เขากำลังว่ารัฐบาลทำไมไม่ยอมรับคำสั่งศาล ตรงนี้พี่น้องต้องตีความไม่ได้เพราะคนทั่วไปไม่ได้เรียนกฎหมายเพราะฉะนั้นคนทั่วไปเขาก็เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นอะไรครับมันเป็นศาลที่จริงศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลพี่น้องเป็นขบวนการอิสระในการถอดถอนเท่านั้นพี่น้อง นี่คืออะไรครับนี่คือศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญทำไงครับศาลรัฐธรรมนูญมันเหมือนหมอทำคลอดพี่น้อง เหมือนไอ้หมอน่ะลงไอ้อะไรที่มันที่มันที่หมออะไรคนที่ทำคลอดอยู่พิษณุโลกและอีกคนที่อยู่โรงพยาบาลจุฬา นั่นคืออะไรครับ นั่นคือกฎพวกนี้คืออะไรครับทำคลอดเป็นพรบเขาเรียกกฎหมายพรบ แต่กฎหมายรัฐการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเขาเรียกว่าหมอผ่าตัดพี่น้อง เพราะฉะนั้น พูดให้พี่น้องเข้าใจง่าย คือ ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นหมอทำคลอด บอกว่าประเทศไทยจะแก้ศาลรัฐธรรมนูญจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเอาหมอทำคลอดไปผ่าตัด ไปผ่าตัดคนไข้แล้วมันจะหายได้ยังไงประเทศไทยมันจะจิบหายอย่างนี้ครับพี่น้อง วันนี้หมอผ่าตัดคือใครครับ หมอผ่าตัดศาลรัฐธรรม การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวคืออะไรครับคือหมอผ่าตัดพี่น้อง มันไม่ใช่หมอทำคลอดเพราะฉะนั้นกฎหมายเขาระบุเลยว่าหนึ่ง นาสภา สภาสมาชิกสภาเป็นคนเสนอ สองสภาเป็นคนรับหลักการสามหลักการสามนายกรัฐมนตรีสี่พระมหากษัตริย์ลงพระบรมราชไทยมีศาลรัฐธรรมนูญไหมพี่น้อง ไม่มีไง นี่คือมันโกหกพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศพี่น้อง ว่ารัฐสภาไม่ยอมรับที่จริงนี่ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องของผู้แทนปวงชนชาวไทยพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนั่นคือวาทกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นธงชาติไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นทางด้านตุลาการนี่คือเขาเอาสัญลักษณ์มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนพี่น้อง ครับพี่น้องหมดแล้วใช่ไหม เอาละครับพี่น้องวันนี้ขอไว้เพียงเท่านี้มีมีแขกที่สำคัญหลายคนมาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ